สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูแอมเองนะคะ ครูแอมแปลงร่างเป็นการ์ตูนอีกแล้ว เด็กๆก็จะรู้ทันทีเลยว่าช่วงนี้ต้องเรียนอยู่ที่บ้าน เพราะสถานการณ์โควิด เด็กๆคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องเรามาโรงเรียนค่ะ ในวันที่หนึ่งวันจันทร์นะคะ เราจะเรียนในเรื่องชื่อของฉัน วันที่สองวันอังคาร เราจะเรียนเรื่องสัญลักษณ์ของฉัน และวันที่สามวันพุธ เราจะเรียนเรื่องการดูแลของใช้ประจำตัวค่ะ ในวันที่สี่วันพฤหัสบดี เราจะเรียนเรื่องกิจกรรมประจำวันค่ะ และวันสุดท้ายคือวันศุกร์ เราจะเรียนในเรื่องข้อตกลงในห้องเรียนนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องแรกกันก่อน คือเรื่องชื่อของฉันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่น เราไปสนุกสนานกับเพลง Nice to Meet You ก่อนนะคะ
Hello, hello, hello. Hello, how are you? I am Flip.
I am Gip.
I am nice to meet you, friend.
Hello, hello, hello. Hello, how are you? I am Gip.
I am Flip.
I am nice to meet
I am nice to meet you, friend.
เด็กๆฟังเพลงกันจบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมาฟังบทสนทนาในสถานการณ์ต่อไปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ
Good morning.
Good morning, everyone.
How are you?
Fine, thanks. How are you?
Great.
Come in, please. Nice to meet you. My name is Kate.
Nice to meet you too.
เด็กๆได้ดูการพูดคุยระหว่างคุณครูกับนักเรียนในชั้นเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูแต่ละประโยคนะคะ ว่าคุณครูกับนักเรียนพูดว่าอะไรกันบ้าง
Good morning.
เมื่อคุณครูเดินเข้าห้องมา เด็กๆทักทายคุณครูด้วยประโยคแรกเลยคือ Good morning แปลว่าอรุณสวัสดิ์หรือสวัสดีตอนเช้านั่นเองค่ะ
Good morning, everyone.
คุณครูก็ตอบกลับเด็กๆว่า Good morning everyone อรุณสวัสดิ์ทุกคน
How are you?
How are you? สบายดีไหม เป็นยังไงบ้างคะ
Fine, thanks. How are you?
Fine, thanks. How are you? สบายดีจ้า ขอบคุณ แล้วเด็กๆล่ะ สบายดีไหม
Great!
Great. สบายมากจ้า ดีมากจ้า
Come in, please.
ตอนนี้มีนักเรียนใหม่เข้ามา คุณครูก็เชิญเข้ามา โดยใช้ประโยคที่ว่า Come in please.
Nice to meet you.
Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
My name is Kate.
My name is Kate. ฉันชื่อเคท
Nice to meet you too.
Nice to meet you too. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันจ้า เด็กๆได้เรียนรู้การสนทนาทักทายเป็นภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะ เด็กๆลองไปฝึกพูดกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเปิดเทอม เราลองมาพูดคุยกันค่ะ นอกจากทักทาย ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้ว เราก็ต้องมีการแนะนำชื่อหากมีเพื่อนใหม่เข้ามาในห้องเรียน เพื่อนก็ต้องรู้จักชื่อเรา และเราก็ต้องรู้จักชื่อเพื่อนเช่นกัน แต่เราอยู่อนุบาลสามแล้วค่ะ เราจะแนะนำเป็นภาษาไทยอย่างเดียวคงไม่ได้ เราต้องเรียนรู้การแนะนำชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยวครูแอมจะลองแนะนำตัวครูแอมให้ดูนะคะ My name is Am. My name is Am. ครูแอมได้แนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ เด็กๆลองฝึกแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษดูนะคะ และการบ้านในวันนี้ ให้ผู้ปกครองช่วยอัดคลิปเด็กๆแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษส่งให้ครูแอมด้วยนะคะ และให้เด็กๆทำชิ้นงานตามตารางที่ครูแอมส่งไปให้นะคะ วันนี้วันจันทร์ทำแค่ตารางสีเหลืองนะจ๊ะ อะอะอย่าทำเกินนะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้บ๊ายบายค่ะ